สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูมนนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้คุณครูมนจะพานักเรียนมาฝึกพื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะคะ จะเป็นเทคนิคการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเลยนะคะ โดยที่เราจะเริ่มต้นฝึกจากการทำใบงานไปก่อนนะคะ แล้วเราจะเพิ่มลำดับขั้นตอนความยากง่ายขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ โดยวันนี้คุณครูมนมี 2 ใบงานให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ โดยสามารถทำในโปรแกรม LINE ได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะอยู่ในคุณครูอยู่ในโปรแกรม LINE นะ ถ้านักเรียนชมคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็สามารถกลับไปทำใบงานได้ใน LINE ที่คุณครูประจำชั้นส่งให้เลยนะคะ โดยขั้นตอนวิธีการทำคุณครูขออธิบายใบงานก่อน ใบงานมี 2 ใบนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลย ใบแรกนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ให้พิมพ์ชื่อตัวเองก่อน พิมพ์ชื่อตรงไหนนะคะ พอเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ให้มาคลิกที่ตรงนี้ก่อน ที่มันเป็นเหมือนดินสอที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ พอคลิกเข้าไปแล้ว ให้เรากดยกเลิกก่อน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะให้วาดเส้นวาดรูป ให้เราคลิกที่ยกเลิกก่อนนะคะ ยกเลิกที่อยู่ด้านบนขวานะด้านบนซ้ายนะคะ คลิกที่ยกเลิกเสร็จแล้ว สังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์ตัว T นะคะ สัญลักษณ์ตัว T อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ กดไปที่สัญลักษณ์ตัว T ทีนี้มันจะให้เราพิมพ์ข้อความได้ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ ใส่เด็กชายเด็กหญิงด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อตัวเองให้เรียบร้อยเลยนะคะใส่ชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ นี่ให้เปลี่ยนสีตัวอักษร แล้วเราสามารถย่อขยายได้นะคะ ของใครชื่อยาวไม่เป็นไรนะ คุณครูมันไม่ว่าเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ให้มันเห็นว่าเป็นของใครนะคะ ตรงไหนสวยงามคุณครูมันไม่ว่านะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ให้เรามาคลิกที่ รูปที่มันเป็นตรงนี้ เป็นคล้ายๆดินสอนะคะ มาคลิกตรงนี้ ทีนี้ให้มาเลือกสีของเส้น ที่อยู่ด้านล่างนะคะ สีของเส้นจะอยู่ด้านล่างว่าเราจะเลือกสีอะไรนะคะ จะอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะคะ ให้เรามาเลือกสีของเส้นว่าเราจะเอาสีอะไร สีแรกคุณครูมนใช้สีแดงนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ มันจะให้นักเรียน พาเด็กคนนี้ที่กำลังยืนหาทางกลับบ้านอยู่ จะกลับบ้านเส้นทางไหนได้บ้างนะคะ เส้นทางแรกนะคะ ให้เราเลือกสีแล้วใช่ไหม แล้วเราก็วาดเลย ใช้นิ้วลากเลยนะคะ ถ้าของใครมันเส้นใหญ่เกินไป ลืมบอกให้ปรับลดนะคะ มันสามารถปรับลดได้ เส้นทางที่1 อาจจะเขียนไว้นิดนึงก็ได้นะคะ เส้นที่2เราก็เลือกสีใหม่นะคะ เส้นทางที่2สีเขียวที่2เส้นทางที่3ที่4หรือว่ามันไปได้กี่ทางนะคะ นักเรียนก็ลองวาดดู เอาอย่างนี้ละกัน ใครวาดเส้นทางได้เยอะที่สุด ลองทำมาดูนะคะว่าใครจะทำเส้นทางได้เยอะที่สุด ลองหาเส้นทางที่มันทำได้เยอะที่สุดนะคะ ว่าได้กี่ทาง เมื่อเราวาดเส้นทางเสร็จแล้วนะคะ เราก็กด เสร็จสิ้น กดเสร็จสิ้นที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้นะคะ แล้วกลับมาพิมพ์ตัวอักษรอีก1ครั้งนะคะ พิมพ์ตัวอักษรก็คือกดไปที่ตัว T ตรงนี้นะ ที่ตัว T นะคะ กดที่ตัว T 1ครั้ง แล้วพิมพ์บอกคุณครูหน่อยว่านักเรียน ได้กี่เส้นทาง สมมติว่าเมื่อกี้คุณครูได้แค่2เส้นทางนะ คุณครูก็จะบอกว่าได้2เส้น ทาง แค่นี้นะคะ ก็เลือกเสร็จสิ้น เอามาไว้บนนี้เลย ย่อขยายให้มันพอดีหน่อย คุณครูก็จะรู้ว่า งานชิ้นนี้เป็นของใคร ได้นักเรียนได้กี่เส้นทาง แล้วก็มาสรุปให้คุณครูด้านบนนะคะว่านักเรียนได้กี่เส้นทางนะคะ วันนี้ขอแบบ ลองมองให้มันได้เส้นทางที่เยอะที่สุดดูสิว่า เราไปได้กี่เส้นทางนะคะ ใครจะเดินวนตรงไหนก็ได้ ให้ได้เยอะที่สุดลองดูนะคะ ง่ายๆเสร็จไป1ใบงานแล้วนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว พิมพ์อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กดที่ลูกศรบันทึกตรงนี้นะคะ กดที่ลูกศรบันทึกด้านล่างตรงนี้เพื่อดาวน์โหลด รูปภาพที่เรา ทำใบงานไปแล้วนะคะ เก็บลงในเครื่องเราเพื่อที่จะส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ แล้ว เพื่อที่จะส่งกลับมาให้คุณครูมนนะคะ นะมันก็จะขึ้นบอกเราว่าเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลูกศรย้อนกลับไปได้เลย แล้วไปทำใบงานอีกใบหนึ่งนะคะ ใบงานอีกใบหนึ่งของเราสามารถทำได้ในไลน์เหมือนกันเลยนะคะ โดยเหมือนเดิม เอาใหม่เดี๋ยวลืมนะคะ อันดับแรก นะคะ เราจะคลิกที่ ตรงนี้ก่อนที่มันอยู่มุมด้านล่างเป็นรูปดินสอนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าไปแก้ไขรูปภาพก่อน คลิกเข้าไปที่รูปภาพตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมคลิกยกเลิกก่อน เพื่อที่จะให้มันย้อนกลับไปให้เราพิมพ์ชื่อก่อนนะคะ กดที่ตัว T เหมือนเดิมนะคะ กดที่ตัว T พิมพ์ชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะดอจุดยอจุดอะไรตืดๆนักเรียนก็ใส่ไปนะคะ ใส่ชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หาที่ไว้ เอาไว้ด้านบนเลยก็ได้ หาที่ไว้นะคะ ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ตรงนี้นะคะ ใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เสร็จแล้ว มาตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นเหมือนรูปดินสอนะ มาเลือกดินสอนะคะ เพื่อที่เราจะวาดลูกศร ทีนี้ เขาให้เรา เลือกเส้นทาง โดยที่เราจะต้องพานักเรียนคนนี้นะคะ ที่เขาอยู่ตรงนี้นะ ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ตรงไหน โรงเรียนคือสัญลักษณ์นี้นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่า ด้วยระยะทางที่สั้นที่สุด เมื่อกี้เราหาเส้นทางที่มันเยอะที่สุดใช่ไหมว่ามันไปทางไหนได้บ้างใช่ไหมคะ แต่ใบงานนี้ให้เราเลือกที่มันสั้นที่สุดนะคะ สั้นที่สุดนะคะ ไหนลองเลือกสีของลูกศรนะคะ เลือกสีของลูกศร เลือกขนาด ปรับขนาดตามที่เราต้องการนะคะ สมมุติว่าคุณครูมนจะมาทางนี้ก่อน วาดเวลาวาดนะคะ ให้มันค่อมเส้นนะคะ ให้มันค่อมช่อง เหมือนคล้ายๆว่ากระโดดจากช่องนี้มาช่องนี้นะคะ ถ้ามันเส้นใหญ่ไปเราก็ปรับได้ สมมติ มาทางนี้ ให้มันค่อมเส้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์เหมือนว่ากระโดดข้ามเส้นนี้มาเส้นนี้อย่างนี้นะคะ มาช่องนี้นะคะ แล้วก็กระโดดมาที่โรงเรียน แล้วลองนับดูสิคะว่าต้องเดินกี่ช่อง อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดินทั้งหมด 10 ช่อง แล้วนักเรียนก็ลองดูอันอื่นซิว่า มันมีอันไหนที่มันน่าจะสั้นกว่านี้อีกไหมนะคะ มันน่าจะมีหลากหลายเส้นทาง โดยที่เราห้ามไปชนสิ่งกีดขวาง สิ่งกีดขวางก็อย่างเช่น อันนี้ก็ชนไม่ได้ ชนไม่ได้ ชนไม่ได้นะคะ เราจะต้องไปช่องที่มันว่างๆเท่านั้นนะคะ พอเราได้สมมตินักเรียนเลือกอันนี้ได้10ช่องเนี่ย หรือมีเส้นทางอื่นที่มันสั้นกว่านี้นะคะ เมื่อได้แล้วนักเรียนก็เอาลูกศรตัวนี้นะคะ มาวาดลงไปในช่องด้านล่าง ที่เขาเขียนบอกว่า write the code ตรงนี้นะคะ ก็คือ ลูกศรตัวนี้เปรียบเสมือนโค้ดนั่นเองนะคะ ให้นักเรียน วาดลูกศรว่านักเรียน เหมือนไล่ทบทวนนะคะ ไล่ทบทวนสัญลักษณ์แต่ละจุดเนี่ยว่า มันต้องไปเริ่มที่ทางไหนบ้างนะคะ นักเรียนจะใช้สีไหนก็ได้คุณครูไม่ว่านะคะ โดยอันแรกของเราไปขวาใช่ไหม ที่2ก็ไปขวา อันที่3ก็ไปขวา อันที่4ขึ้นข้างบน ว่าไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ คุณครูไม่ว่านะคะ อันที่5ก็ขึ้นข้างบน อันที่6ไปด้านขวา เอาแค่ให้มองออกค่ะว่า ซ้ายขวาบนล่างนะคะ คุณครูไม่ได้บอกว่าต้องสวยต้องอะไรนะคะ แต่ให้ตั้งใจ อันต่อไปขึ้นด้านบน เราจะติ๊กติ๊กไว้ด้วยก็ได้ว่าเราถึงอันไหนแล้วนะคะ อันต่อไปขึ้นด้านบน อันต่อไปขึ้นด้านบน มาเขียนต่อด้านล่างได้นะคะ อันต่อไปไปด้านซ้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานของวันนี้ ก็คือมี2ชิ้น เราก็เลือกเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จสิ้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะ เลือกเสร็จสิ้น แล้วก็มาเลือกดาวน์โหลดภาพตรงนี้นะคะ ดาวน์โหลดภาพลงเครื่องเพื่อที่จะมาส่งงานคุณครูมนนะคะ เลือกดาวน์โหลดงานมันก็จะบันทึกลงไปในเครื่องของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ไปที่กลุ่มไลน์วิทยาการคำนวณที่คุณครูมนเคยสร้างไว้ เดี๋ยวคุณครูมนส่งลิงก์ให้นะคะ ก็เข้าไปในนั้นแล้วส่งงาน 2 ชิ้นนี้ให้คุณครูมนด้วยนะคะสำหรับวันนี้มี 2 ใบงานเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ